ก็กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ METAVERSE RESOLUTION นะครับ วันนี้ก็มีวิธีการยื่นอุทธรณ์ ไอ ดี โฆษณาติดแดงมาให้นะครับ ก็จะทำขั้นตอนทุกขั้นตอนให้ดูตั้งแต่เริ่มเข้าตัวหน้า Ad Manager เลยนะครับ ก็ขั้นตอนสำหรับวิธีการยื่นอุทธรณ์ไม่ยากนะครับ เราแค่เตรียมเอกสารนะครับ ก็จะเป็นพวกบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตนะครับ จะใช้ใบขับขี่ในการยื่นอุทธรณ์ก็ได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือจะต้องใช้เบอร์โทรในการยืนยันตัวตนก่อนเข้ายื่นเอกสารนะครับ ก็สำหรับเบอร์โทรก็จะมีการตรวจสอบแค่บางบัญชีนะครับผม บางบัญชีอาจจะไม่มีการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์นะครับ โดยการส่ง โอ ที พี นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะทำยังไง ก็เริ่มต้นให้เข้าไปที่ โคมหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า Ad Manager นะครับผม พิมพ์คำว่า Ad Manager นะครับ A D S M A N G E นะครับผม ก็เข้ามาแล้วก็ให้เลือกไปที่ตัวจัดการโฆษณาของ Facebook นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ตัวจัดการโฆษณาอีกครับ พอเข้ามาหน้าตัวจัดการแคมเปญนะครับ เลือกไปที่ ไอ ดี นั้นเลยนะครับ ที่เราต้องการยื่นอุทธรณ์นะครับ นี่นะครับ ตัวที่ ไอ ดี ติดแดงก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ ปิดใช้งานโฆษณาแล้ว เราสามารถเลือกตรวจสอบตรงมุมขวาด้านบนตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปพาไปอีกที่หนึ่งก็เป็นหน้าคุณภาพบัญชีนะครับ หรือว่าก็คือหน้าหลักของการสนับสนุนทางธุรกิจนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เราสามารถเช็ค ไอ ดี เช็ค เฟซหลัก เช็คเพจว่ามีปัญหาหรือเปล่าครับ เราสามารถเข้าตรงนี้ได้เลย ถ้าติดแดงครับ มันจะขึ้นเป็นรูปกุญแจสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าปิดใช้งานนะครับ แต่ถ้าเรามีเพจ เพจเราก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเพจเราแดงก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ เป็น รูปกุญแจสีแดงครับ แล้วก็เขียนว่าปิดใช้งานครับ ส่วนเฟซหลักติดแดงนี่ดูยังไงนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้อจำกัดโฆษณาตรงนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปยื่นอุทธรณ์บัญชีโฆษณากันเลยนะครับ จริงๆการยื่นอุทธรณ์ก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ทั้งสามอย่าง ก็วันนี้จะพาไปยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับบัญชีโฆษณานะครับ คลิกเข้าไปเลย นี่ครับ ยื่นอุทธรณ์จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ให้เรากดส่งคำขอตรวจสอบได้เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาก็จะให้ป้อนหมายเลขโทรศัพท์นะครับ สำหรับบางบัญชีอาจจะไม่มีนะครับ บัญชีที่ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทยก่อนนะครับ กด คอนโทรล เอฟ นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่าไทย นี่ครับ ไม่งั้นเราจะหายากมาก แล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์ใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ใส่ช่องล่างนะครับ ตรงนี้ เบอร์ประเทศไทย ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้ แล้วก็รอรหัสหกหลักเข้ามา แล้วก็นำมาใส่ตรงช่องนี้นะครับผม โอเคครับ เมื่อเราได้รหัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ สามตัวแล้วกดดำเนินการต่อครับ นี่ครับ ระบบก็จะให้เราอัปโหลดเอกสารเข้าไปนะครับ ตรงนี้ กดอัปโหลดรูปภาพเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่เราต้องทำไว้หรือว่าเตรียมไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมเตรียมไว้แล้ว ก็ใส่ไว้ในนี้เลยนะครับ กดดำเนินการต่อครับ ดำเนินการต่อเสร็จก็กดว่าฉันไม่แน่ใจว่าฉันละเมิดนโยบายข้อใดนะครับผม แล้วก็กด request review ได้เลยนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ วันนะครับ แต่ปกติจะใช้วันหรือ สอง วันเท่านั้นนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับบางคนก็อาจจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงวันก็กลับมาแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะเกิน สี่ วันก็มีนะครับ ตรงนี้กำหนดไม่ค่อยได้ครับ ที่ระบบเขียนมานี่อาจจะไม่ได้ตรงตามนั้นเสมอไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการยื่นอุทธรณ์บัญชีโฆษณานะครับผม สำหรับใครที่ต้องการอ่านบทความหรือว่าเนื้อหาบทความอื่นๆนะครับ ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมตาเวิร์ส ดอท คอม นะครับ พิมพ์ METAVERSE RESOLUTION นะครับ นี่ครับก็จะโชว์ขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ METAVERSE RESOLUTION นะครับ ก็คลิกไปที่คลิกแก้ปัญหาก็ได้นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นบทความที่เราได้อัพลงทุกอาทิตย์นะครับ สามารถเข้ามาอ่านกันได้เลยนะครับผม เพราะว่าอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ อันไหนเก่าเราก็จะอัปเดตขึ้นมาใหม่ มีทั้งบทความฟรีแล้วก็บทความที่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็จะเป็นเนื้อหาค่อนข้างลึกนะครับสำหรับบทความที่เสียเงินนะครับ มีทั้งรายปีหรือว่าจะซื้อทีละบทความก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มาลองเข้าชมในเว็บได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการติดตามเนื้อหาหรือว่า YouTube ก็ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ หรือว่ามีข้อสอบถามใดๆก็สอบถามมาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณครับผม